ดูศอกนี่ของชายแดงนะน้ำเงินเพชรทอง ไม่แต่ปลายยกนี่คงชัยซัดเพชรทองเอียงไปเอียงมาเอียงกระเทเล่ปลายยกนี้ว่าระฆังช่วยไว้ก่อนดูศอกเฉือนนะครับปักษาแหวกรังไปทีนึงเอาคุณพิเชษ
โอ้โหนี่ครับวันนี้ แล้วมีลูก ซ้ายก้านคอครับศอกอีกหนึ่งทีครับก้องชัย โอ้นี่มาดุเหลือเกินครับ เพชรทองนี่โคลงเคลงไปมาครับแต่ว่าบางจังหวะก็มีบวกด้วยนะครับเดี๋ยวกล้าบวกกล้าสวนครับ แลกกันแบบนี้ครับนี่ครับ คุณภาพอีกคู่หนึ่งมวยดีวิถีไทยจิตรเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ครับ ทุกวันเสาร์พลาดได้ยังไงครับ โอ้โหมันแบบนี้ครับขอบคุณทีมงานผู้ประกบคู่มวยครับ ผู้ดำเนินการถ่ายทอดสดโอ้โหนี่ครับนี่เมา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 
โอ้โห
เมาไปติดที่มุมครับ ปั๊มเงินของตัวเองครับแล้วก็แล้วก็เป้งหมดยก
โอ้โหระฆังช่วยจริงๆเลยแต่ว่า
โอ้โหนี่ครับ
ต่อยแล้ว
เอาเป็นภาพ
ต่อยแล้ว เกินค่าเกินคุ้มเกินคุ้ม
เอาเป็นภาพ เอาเป็นภาพไตเติ้ลได้เลย
โอ้โหนี่เป็นถ้าเกิดว่าเป็นภาพนี้นะโอ้โหนี่แหละฝรั่งมังค่าเห็นลูกนี้เข้าไปแล้วนี่โอ้โห นี่แหละฝ่ายแดงก้องชัยนะครับน้ำเงินเพชรทอง ในศึกมวยวิถีไทยจิตเมืองนนท์นะครับสามแรงแข่งขันอย่างนี่สมจิตแว่นแก้วท่านนี้ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวนะครับในเรื่องหัวใจน้ำใจนี่ สุดๆและสุดยอดหาไม่ได้แล้วนะครับ อย่างคุณสมจิตแว่นแก้วซอเอจิตเมืองนนท์แล้วก็ดรวิชิตอรอด้วยเอ้าบนเวทีคุณพิเชษ
ดูครับว่าเกมจะจบลงแบบไหน มีโอกาสไม่ครบยก ยกที่แล้วเพชรทองเมาครับเมาเข้ามุมไปเลยครับ กล้าบวกมา แม่ก้องชัยแกก็รอบวกแล้วครับก้องชัยนั้นจะต่อยแคบกว่าแม่นกว่านะครับเอา มาแล้ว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 พี่หมิง
เอามาแล้วคุณพิเชษมาแล้ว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 ดวลหมัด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 โอ้
พี่หมิง
ดวลหมัดโอ้โหดวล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 หมัดดวลหมัดแลกไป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 โอ้ย
โอ้โหมวยคู่นี้ครับดูครับ หัวใจจะวายครับไม่มีเวลาหายใจมัดมามัดซ้ายมาแลกกันมาต่อมัดทีต่อทีโดนต่อโดนด้วยกันทั้งคู่ใครจะยืนอยู่ได้เอ้ามัดใครพลาดคู่นี้ต้องไปรีบไปดูครับย้อนอดีตได้ครับ แม่ไฮไลท์มวยไทยขอด้วยครับ ไม่ครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายมัดซ้ายมาแล้วตอนนี้เอ้าใครดีใครอยู่โอ้โหตอนนี้ผู้บรรยายหัวใจจะวายครับโอ้โหตอนนี้ทุกคนในสนามยืนนิ่งกันหมดแล้วนะครับ ยืนนิ่งกันหมดแล้ว
เอา เอาแล้วแลกไปแลกมาโดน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 แล้วเพชรทองโดนโดนเพชรทองโดนเอียงเอียงเอียงโอ้ยโด เดี๋ยวหน้าบวมโอ้ยอะไรเนี่ยทนอย่างนี้ทนอย่างนี้โม เอียงเมาโอ้สุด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 เอ้าฟื้นแล้วคุณพิเชษคุณพิเชษ
เอา เอาเอาคืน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 เพชรทองเอาคืนเริ่มจะฟื้นหน่อยฟื้นไม่ฟื้นโดนบวกโดนบวกซ้ายเมาติดเชือกกรรมการให้โอกาสอยู่โอ้โห แม่แฟนมวยผมว่าถ้าไม่มีอาชีพนี่ใจดำจริงๆนะ
ต้องให้ต้องให้
ต้องให้ใครชนะไม่รู้ต้องให้ครับ
ต้อง ต้องให้ทั้งคู่
ให้ทั้งคู่ให้ทั้งคู่ โอ้โห เอาเพชรทองหัวใจนี่เธอทำด้วยอะไรครับนี่ครับ หมดเอาใครจะหมดใครจะอยู่ใครจะไป แลกกันแบบนี้สจสจพี่วิชิต เอาไม้ทีหนึ่งไม้ทีหนึ่ง
มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหกระโดดเยอะแล้วเกินเพชรทอยโอ้ยังไงเนี่ยยังไงเดี๋ยว โอ้โดน กรรมการโอ้ยกลัวกลัวกลัวแล้วโอ้ยโดนอย่างนี้โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
กรรมการนี่ต้องเบรกนับเลยนะครับ ต้องเบรกนับเลยครับให้สัญญาณชกต่อเอามีเวลา แม่เอาละครับตอนนี้อาการของเพชรทองเมาครับ โดนหมัดหนึ่งสองสามถ้าโดนอีกชุดหนึ่งกรรมการมีโอกาสยุติการชกกรรมการหนึ่งเอาครับยุติการชกครับเรียบร้อย
โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห ผม
โอ้โห
เห็นมวยมาเยอะแล้วทำไมถึงต่อยกันขนาดนี้โอ้ยสุดๆเลย
โอ้โห
และคนแพ้เนี่ยโดนมากเลยนะครับ โอ้โหโดนมากเลยโอ้โหทำไมเนี่ย ต่อยแบบโหดเลยโหดสุดๆเลยนะครับคู่นี้เนี่ยไปเปิดตำรามาเลยยี่สิบปีเนี่ยมาเจออย่างนี้ไม่มีแล้ว นี่แหละครับต้องขอบคุณเลย
หัวใจ
นี่แหละครับต้องขอบคุณนะครับนายกสมนึกธนเดชากูลนี่นายกเทศมนตรีนครนนทบุรีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับโอ้โหท่านนี้หัวหัวใจนี่สุดยอดนี่กระเป๋าไม่มีซิปรูดเป็นผู้ให้ตลอดแล้วซอเอจิตเมืองนนท์นะครับซอเอจิตเมืองนนท์
ไม่เป็นไรครับตอนนี้อยู่อาการของเพชรทองอยู่ในมือของคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติแล้วนะครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับตอนนี้เดี๋ยวอยู่ในมือของคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูภาพช้าๆชัดๆใครไม่ได้ดูมวยคู่นี้ ย้อนกลับไปดูไฮไลท์ได้นะครับ อยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไปครับถึงแม้ว่าจะเป็น สามยกแต่ว่าเป็นสามยกคุณภาพล้วนๆนะครับ โอ้โห สุดๆสุดๆนี่แลกกันครับ แลกกันแบบว่าดูกันด้วยดูได้ตากันแล้วกันนะครับ โอ้โหหัวใจครับนี่ครับแลกกันครับ เพชรทองก็ ไม่ต้องเสียใจครับกับชัยชนะในความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ครับ คุณทำหน้าที่ได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆเลยนะครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ บอดซ้ายแต่ว่าจังหวะการออกหมัดของก้องชัยนั้นจะแคบกว่านะครับจะแคบแล้วก็แม่นกว่าด้วย ในขณะที่เพชรทองนั้นจะมีอาการซึมอยู่ตลอดตั้งแต่ โดนหมัดเมาในช่วงปลายยกที่แล้วนะครับยกที่สองครับ นี่คือยกคุณภาพที่สุดนะครับ ตั้งแต่ดูมวยมาในรอบปีนี้ก็ว่าได้นะครับ คงจะไม่มียกไหนยกคุณภาพแบบนี้อีกแล้วนะครับ ให้เป็นยกแห่งปีไปเลยครับ แม่ยกแห่งปีเลยครับนี่ โอ้โหนี่ครับจดจำไปเลยครับ ใครไม่ได้ดูมวยคู่นี้เนี่ยไม่เป็นไรครับน้องเพชรทองเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ คุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติครับ เรียกเสียงปรบมือจากแฟนฟ้าแฟนๆนะครับถึงแม้ว่าจะปราชัยลงมาก็ตามครับ มีรางวัลมีรางวัลพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับเพชรทอง โอ้โหนี่ครับดูกันอีกช็อตนึงครับ กลับไปดูไฮไลท์มวยได้เลยครับมวยดีวิถีไทยจิตรมนต์ซุปเปอร์ไฟท์นะครับนี่ครับเสียงปรบมือให้กับทางด้านของเพชรทองนะครับกรรมการก็เลยต้อง ยุติการชกไปนะครับ
มวยรู้ดีศึกแห่งศักดิ์ศรีเมืองนนท์ศึกจิตเมืองนนท์ สองศึก ทุ่มเทด้วยใจ จัดมวยครั้งใดเทเทใจให้เกิดดอกผลก้าวล้ำนำหน้าส